สวัสดีครับ ผมจิรายุนะครับฟอร์ดโชคชัยกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำคลิปง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้คำสั่งเสียงนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ ก่อนอื่นเรากดที่ รูปตัวคนพูดนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ผมแล้วเราก็สั่งเป็นคำสั่งเสียงได้นะครับ FM 99
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น FM 99
นะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น FM 99 แล้วนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆนะครับผม แล้วก็มาในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามี USB เสียบอยู่แล้วเรามีเพลงในนั้นนะครับ เราสามารถ สั่งคำสั่งเสียงได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ เล่นแอร์แยกอิสระ
กำลังเลื่อนเพลงแอร์แยกอิสระและอีสาน
นะครับผมตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นคลิปเสียงนะครับ ของเราอยู่ในUSB นะครับ อันนี้เรามันก็จะเล่นให้เรานะครับผม หรือว่าเราอยากจะ ตั้งอุณหภูมิแอร์นะครับ เราก็กดได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อุณหภูมิ 25 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 25
นะครับผม อันนี้ก็อุณหภูมิก็จะตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เราก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ เพื่อมาแนะนำลูกค้าที่ใช้รถฟอร์ดนะครับ ขอบคุณครับ